เอาละครับทุกคนครับต้อนรับสู่ Hunting Season ล่า ใน Hunt the Creature นี่คือการล่าสัตว์ประหลาดนะครับและคุณกำลังอยู่กับ Awake PO นั่นเอง วันนี้เรามาใน map นี้นะครับและนี่คือ map ใน Roblox เช่นเดียวกัน โอเค เดี๋ยวก่อน เอ๊ะเพื่อนไปไหนหมดอะ ไปไหนกันหมดอะเพื่อนๆอะ เฮ้ย เราต้องเตรียมอะไรอะเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนะ มีให้เตรียมบ้างไหนดูซิ ไม่ได้ฮะ ทำไมในนี้ไม่มีใครอยู่เลยทุกคน แย่ละ ไหนดูสิโอเคเรามีขวาน ได้ขวานมาจ้วงแล้วตอนนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ โอเคไม่มีอะไร ทำไมเมืองนี้มันไม่มีใครอยู่เลยครับ อ๋อนั่นไงเราเจอเพื่อนละ หวัดดีเพื่อน ออกได้ไหมเนี่ยไม่ได้ เข้าได้ไหมไม่ได้ประตูมันล็อกหมดเลยอะทุกคน ตอนนี้เรามีเวลาแค่ นิดเดียวเท่านั้นนะครับ นี่มันรถใครเนี่ย เดี๋ยวนะตรงนั้นมีอะไรดูเหมือนจะมีบ้านคนอยู่ เอาละประตูอยู่ไหนไม่รู้ละเข้านี้แล้วกันโอเค นั่นอะไรอ่ะ ท่อแป๊บเป้เต็มงานเข้า เดี๋ยวก่อน ตรงนี้มีอะไรไหนดูสิ นี่ห้องอะไรเนี่ย ไม่ได้ฮะ ขึ้นบนเลยดีกว่า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย มีแต่ปั๊บปะโถเอ้ย เดี๋ยวนะ ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ โอเค คงต้องออกไปลุยใช่ไหม เดี๋ยวนะนี่อะไรอะห้องนอน ห้องนอนมีอะไรไหนดูสิ ไม่มีอะไรเลย รับเลย22 วิ เดี๋ยวนะ ออกทางไหนเนี่ย เอาแล้วไง ออกมาข้างนอกกลายเป็นอย่างนี้ละเดี๋ยวขอลงไปบ้านแป๊บนึงดีกว่า ท่าทางจะไม่ใช่เรื่องดีเดี๋ยวแป๊บนึง ขอเคลียร์เอาขวานมาใช้ก่อน ฟึบขวานมาแล้วครับ เอาละเดี๋ยวนะแป๊บนึง ตรงนี้มีอะไรเปล่าเนี่ย เอาละครับตอนนี้ เราต้องเกิดการล่ากันขึ้น อยู่ไหนแล้วเนี่ยคราวนี้เดี๋ยวนะอยู่ตรงไหนกัน เฮ้ยนี่มันห้องนอนไม่ใช่ผิดทาง พอมันมืดแล้วมันมองไม่ออกนะทุกคน เดี๋ยวนะ ไหนอะ อยู่ไหนสิ นู่นไงอยู่นู่นเจ้าละเห็นละ รูปร่างคล้ายแมงป่อง นั่นไงเพื่อนเรากำลังจัดการอยู่ พัวเขาให้ปึ๊บโอ้โห มันปล่อย เข็มพิษครับทุกคน เฮ้ยไปไหนเนี่ย เอ้า สวัสดีเพื่อน ไปไหนกันแล้วอ่ะ อุ้ยนั่นไงนั่นไงอยู่นู่นอยู่นู่น พัวเขาให้โอ้ยโอ้ยโจนเข็มพิษโอ้ยชาชา ติดสตัน ติดสถานะครับทุกคน โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้เพื่อนเราทำไมเร็วขนาดนี้ โอ้เพื่อนเราโคตรเก่ง อุ้ยอะไรสุขภาพต่ำ พูดเป็นเล่นอึ๊บกระโดดอึ๊บอึ๊บหมุนก่อน เอ้ยโอ้โห มันละลายเมือกเดี๋ยวใจเย็นๆ โอเค แย่แล้วตอนนี้สุขภาพต่ำโอ้ยช็อกช็อก เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย โอ้ยแย่ โอ้ย ช่วยด้วยเพื่อน อ๋อ แสดงว่าเมื่อกี้โดนพิษใช่ไหม โอ้ยทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ รักษาหน่อยเพื่อนๆขอบคุณมากเธอ โอ้ยเบบี ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ โอ้ย มันหายไปไหนแล้วเนี่ย มา เจอกับจอห์นวิกกันหน่อยอุ้ยนี่อะไรอะ ฮึบเฮ้ย มีปืนด้วยเหรอ พูดเป็นเล่น เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย ชนะเฉยเลยเหรอ ฉันไม่มีที่ว่าง อยากจะทิ้งเนินอารัสโชเปีย คืออะไรเนี่ย ยังไม่ได้ฟันสักชับเลย เพื่อนเก่งเหลือเกิน อะไรกันเนี่ย Hunting Season โหจริงๆ ได้อีก170 ตัวคูณชนะ 1.5x เอาละครับตอนนี้ เหมือนจะอัพเลเวลเป็น 2 เหรียญทองปลดระดับ ปลดล็อกระดับใหม่เรียบร้อยนะครับ โอเค จัดว่าแจ๋ว ดูกันตรงนี้ไม่มีอะไร อ่ะ งงนิดหน่อย ลงไปให้เขาช่วย ถือว่าเป็นตัวถ่วง วันนี้รับบทเป็นตัวถ่วง เพราะฉะนั้นใครที่ชอบแมปนี้นะครับ ก็มาช่วยพี่โอได้ เดี๋ยวพี่โอจะแปะลิ้งค์แมปไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ เล่นด้วยกันได้นะครับ แต่ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามกันให้ด้วยสำหรับ Awake และมีโอกาสมาเล่นด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนดีกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ